รัดเพื่อนรัดเพื่อนรัดเพื่อนดีสุด
นี่กระโดด ขอบ้าง กระจาย กระจาย
จะร่อนอีกนานไหมเนี่ย
โอ้ย
ใช้ fast travel ไปนะ
อย่างนั้นเลยเลย
ไม่ต้องเก็บบอสแล้วเพราะบอส
มันต้องเก็บใหม่ เก็บไอหัวหน้าทหารอะตัวเล็กไอตัวเหลืองๆ
มันเป็น quest อะมันต้องทำเรื่อยๆ
เออเหี้ยแม่ง
โอ้ย
รัดเพื่อนรัดเพื่อนรัดเพื่อนดีสุด
นี่กระโดด
บอสไม่อยู่ตรงนี้
กระโดดมาเอามีดปักคอเลยเอ้ยจะ มีด ตัวมันอยู่ตรงไหนวะช่วยกันหาหน่อยมันใช้น่าจะทำร่วมกัน กระโดดปักลงมาเลย เฮ้ย
ฮะ ไอ้พวก
ถึงแล้ว
นู่นน่ะอยู่กับไอ้คิงเหรอ
ไหน อ๋อได้
ใช่ปะ
ไป
น่าจะตัวนั้นแหละ
หาย
ไม่หาย
แตกหนึ่ง ทำไมไม่เสร็จวะ
ไม่ใช่มันจะไปต้องเป็นตัว ที่เลือดหลอดสีเหลืองๆอะ กระสุนกูเหลือ50กว่านัดเองอะ
เนี่ยตัวนี้มาแล้วเนี่ย ตรงไอ้คิงนี่แหละ ตาย ไม่เสร็จอีกเหรอไม่ใช่ตัวนี้อีกอะ
มันยังไม่ตายยังไม่ตาย
ต้องตัวใหญ่กว่านี้
ตัวนี้แหละยังไม่ตาย
ไม่ตายได้ไงหมอบอยู่ข้างล่าง
ไหนอะ เอ้าไปไหนแล้ว
มันหมอบไปแล้ว <laughs> ไม่ใช่ตัวนั้นมันต้องใหญ่กว่านั้นอีก
นี่ตัวนี้ไงเนี่ยยิงอยู่เนี่ยตายแล้วหนึ่งเห็นไหม
แตกแล้ว หัวแตก
โอ๊ยโอ๊ย
แตกแล้ว
กูหากระสุนสีเขียวนะเนี่ยใครมีกระสุนเขียวบ้างวะ
ไอ้เหี้ยโหดจังวะคาร์ดนี้โคตรสวย
ไม่รู้ อะไรอะคาร์ดอะไรอะสายฟ้าเหรอ ใช่ปะ สายฟ้าสายฟ้า
เออ
ใช่อยู่ในนี้
หืม
อย่างอะไรวุบวับวุบวับ
นี่
กระจายเลย
เฮ้ยเจอแล้ว กำลังวิ่งไป
อุ้ยต่อยโคตรแรงเลย
มันต่อยแล้วทำให้สตันด้วยนะเว้ย
ไปต่อยไม่เท่าไรหรอกปืนกูนี่ไอ้เหี้ยเอ้า
มันปั๊บไปตรงไหนแล้วไอ้ตัวนั้นอะ
นี่ไอ้นี่เดดเวิร์กเกอร์ไอ้สัตว์อยู่นี่
อ๋อตายแล้วนี่
เก็บมึงก่อนเลยไอ้สัตว์มันไส้
โอ๊ย
มึงอีกตัว ชอบซุ่มใช่ไหมไอ้สัตว์
มันอยู่ไหนวะอีกตัวนึง
กูดโอ้โห
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
ในนี้เหรอ อ๋อ อ้าว
แหลกสลายหายไปเลย
ตายแล้วนี่ ครบแล้วไป
ไปไปไป ไป
Got what we need. Let's move.
ใครยิงอะไรมาวะ สาจะโชว์เท่สักหน่อยจบเลย หมดหล่อเลยปะโท นั่นไหนคิมมันก็ล่อนได้นี่
แต่ที่กูทำก่อนหน้านั้นมันไม่ใช่คลาสร่อนไงกูใช้คลาสบิงไง
ล่อนก็ได้แล้ว
ร่อนก็ได้แหละแต่เมื่อกี้กูใช้บิงไงพอกูใช้บิงแล้วมันเล่นไม่ได้
กระโดดบิน ข้ามมาปัก โอ๊ย โอ้โหตบแรงยัง วะ
She's notes mentioned a locked door near the gap.
โอ้ยโดนมันตบสวนหน้ามืดเลย ไปกันแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยกูชอบดาบดาบเรืองแสง
มาอิดดวงดีชิบหาย คือแบบได้แต่ของดีอะ
มันอยู่ข้างหลัง
มาไม่ทัน รอกูด้วย
เฮ้ยของสีม่วงอ้าอะไรวะ ชุดคลุมเหรอ
The only other note is chasm.
เอ๊ะโอ้โหชุด
Fun.
ผ้าคลุม
If we're hunting for one of King's stashes, those three words,
โคตรเท่
ไป
threat, followed by sarcasm. Watch your angles. The fall will probably kill you.
มาแล้วนะ
เฮ้ยไปยังไงกันวะ
เขากระโดดมาเลย เอาไอ้กี้ไอ้กี้เกือบตก
แบบ
เอาติด
เฮ้ย
ชิปชิปชิป
ใครยิงกู
โอ้ยเหี้ยเกือบตก
โอ้ยไฟฟ้าช็อต
เออ
แต่
เอ้ย
มันพลาดอย่างหนึ่งนะเวลามันยิงไฟฟ้าใส่กู
ทำไม
กระสุนกูเติมเต็มเลย ถ้าเกิดมันยิงใส่ปืนเนี่ย
เอ้า อ๋อ
โอ้รู้ไหมคิงร่อนโคตรง่ายอ่ะดูมันไปถึงชั้นบนกูต้องไปชั้นนั้นก่อนอ่ะ
เหมือนกันแหละ เอ้า ใครล่วง
เอาไปไหนละ
ตายตาย
ชุบได้ชุบได้
ไอ้เหี้ย ติดอ่ะมันติดตรงไหนวะ
เป็นไงล่ะล่อน ล่อนเลยไหมล่ะ
โอ้ยโอ้ยจะตก
เฮ้ย
ไอ้ขี้
What would have done with you?
แย่มาก
เฮ้ยไม่ตกไม่
You have his explorer spirit,
ตายไม่ตาย
โอ้ ยไม่ตาย
and you're not afraid to take risks.
ไม่ตาย
Careful now.
เฮ้ย เหี้ย
เฮ้ยเกือบ กูติดไอ้ตรงนั้นน่ะตรงขอบอะติดได้ไงวะ ไป
ทำไมมันไม่เกาะขึ้นวะ เอ๋ยอย่างพิ้ว
เดี๋ยว เฮ้ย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 
ยืนบังไว้
อย่ายืนบังไม่ได้ไม่ได้
ตกอีกแล้ว ตกอีกแล้ว ต ก
Guardian down.
เออสวย
โอ้ยเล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 ย
กระโดดเป็นกบเลย
ไปทางไหนวะ อ๋อไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยกูลืม
เออมันต้องไปเหยียบตัวนั้นก่อน
อุ้ย หลบมาดังตัก
<laughs> โอ้ จะล่อนไปถึงนู่นเลยยากอยู่
The math says
นี่
even those closest to
เดี๋ยวกูขอเช็คแป๊บ
รอดไม่ถึง
Cayde can never find all of his stashes.
นึง อ่ะอยู่ตรงนั้น
<laughs> ข้างบน
The rumors of his misadventures
มันไปไม่
don't even
อะไรวะ
ถึงเลย
scratch the surface of the trouble he got up to.
กูเหยียบตรงนี้ก่อนนี่ชั้น ล่างนี่
อ๋อนึกว่าอะไรมันให้ กดมันให้ช่วย
Who knows? Your legend is just getting started, Guardian.
เรียบร้อย
Maybe someday it'll be your adventures that inspire a new
อ่ะกูยืน รอ
ชิบหายไม่
generation of heroes and explorers.
ถึงเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม
ข้างล่างอ่ะมันมีข้างล่างอยู่
กูบอกแล้ว กูบอกแล้วยังไงก็ไม่รอด
เอ้าอิด เดี๋ยวกูไปช่วยเอง
ไม่ได้ดูนะว่าตรงนี้มีชั้นล่างไอ้เนี่ย
เนี่ยกูปาไฟเช็คเนี่ย ปาไฟเช็คเนี่ยเออ
ไอ้โลด
<laughs> ทำไมกูมารอบนั้นมันไม่มืดขนาดนี้วะ
ขี้
เฮ้ยเฮ้ยไม่ถึงนะเนี่ยไม่ถึง
ไม่เหลือแล้ว
ไม่ถึง
ร่อนเป็นไงแล้วมึง
<laughs> แป๊บนึง อ๋อเกิดแล้ว เออมันไม่ต้องชุบก็ได้ด้วยมันจะเกิดตรงนั้นแหละ
เราจำ
โอ้
ไอ้คิมมันจะถึงไหมเนี่ยตายอีกแล้ว ตาย
ไปเลยไปเลยไปเลย
มาปั๊บ มาแบบนิ่มๆอ่ะ
เอาเลยเลย
Guardian down.
เอ้า ไปไหน
กูโดดเลย
เอ้า โอ้ย
เวนเอ้ย
ไอ้คิงเมื่อกี้ปลายตีนเกี่ยวนิดเดียวเลยไม่งั้นล่วง
โดดเลยที่เฉยเลย
ไป แล้วนึง ตรงนี้ ปั๊บ ไป ไป ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ
We're almost there.
อุ้ย
Keep climbing.
ไอ้คิงระวังหัวหม่งนะมึง
ไม่ทันแล้วเพื่อน
อ้าวเฮ้ยอะไรยิงอ้าว
Down.
เอ้า
เชี่ยแม่งเอ้ย
หัวมงแล้ว หัวมงหัวมง ล่วงเลย หัวมง
บอกแล้วระวังหัวหม่ง
แม่งมันก็มี step ของมันนะ สองชั้นโอ้โห
มันร่อน ไอ้คิง มันจะบินชนกู
Guardian down.
เอ้า
อีกแล้ว ไม่ไปชุบใกล้ๆ
ไม่ เมื่อกี้
ถ้าเกิดมันไปเกิดนู่นเลยเห็นไหม
มันกระโดดแล้วกูกระโดดบนหัวมันแล้วมันชนกูแล้วมันก็หล่นลงไปแทน
เดี๋ยว
กระโดดมงตีนกูเต็มๆเลย
Guardian down.
เอ้า
เอา
เดี๋ยวไปชุบเองเดี๋ยวไปชุบเอง
โดดไปชุบตรงนั้นเลยเดี๋ยวมันช้ามันอยู่นู่นเลยนะถ้าเกิดอ่ะ
นี่
แล้วมันไปยังไงเนี่ย
นี่
เออเหี้ยแม่งกระโดดหัว
ตกอีกแล้ว
กว่าจะไปได้
ไปทางไหนต่อวะ
ล่อนทีเดียวไปนู่นเลย
โดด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 นี่โดดนี่ข้างบน
ฮะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปไงนะ อ๋อ
ต้องเปลี่ยนเป็นจัมป์ป่ะเอ้ยมันล่อนขึ้นบนได้นี่ว่ะเท่ว่ะ <laughs> มานี่ เอ้ยต้องอย่างนั้นไปไงต่อวะ
เออโคตรสบายเลยคิดเลย
เออมันล่อนเราเลยอะ
ปั๊บแม่ง
แล้วก็ชั้นบน
ไอ้เหี้ย
กูเก่งจนปวดนิ้วตีนหมดแล้วเนี่ย
<laughs> ลุ้นลุ้นลุ้น
Banshee was right. His funny
เดี๋ยวว่าแต่ มึง
เนี่ยถึงแล้วเนี่ยตรง
chicken
เนี้ย
much as the present.
เนี่ย
ใช่
ชิ้นส่วนปืน
ดูนี่มันจะได้อะไร
กูเก็บ อีกรอบป่ะเนี่ย
คือทอง
เก็บอีกรอบได้แต่ไม่มีอะไรแค่ประตูเปิด
เฮ้ยปืนอะไรปืนเดียวกันปะ
Your arsenal keeps growing, Guardian.
ปืนเดียวกันนั่นแหละ
ปืนเดียวกันหมดเลย
Technology in your hands hasn't been seen in hundreds of years.
อ้าว กดผิด
เดี๋ยวอันนี้ไปไหนเนี่ย
Which is to say,
เดี๋ยวใส่
ออก
watch where you point that thing.
ปืนก่อน
ทางออกอะไร
เอามาแทนพกก่อนเนี่ย
ตรงไหนไปตรง
ลงไปข้างล่างอ่ะ โดดลงเลย
เฮ้ยได้
ระวังขาหัก <laughs> โอ้เสียงร้องเอื้อเลย <laughs> คิงคิงลง
Light 'em up.
<laughs> ร้องเอื้อเลย
ไปทางไหนกันวะ
โดดลงมาข้างล่างเลยระวังด้วยสูงโคตรสูงอ่ะ ไม่ตายหรอกแค่ขาหัก
ข้างล่างไหนอะล่างนี้อ่ะนะ
เนี่ยล่างท่อนี่แหละเออท่อเนี่ย ไม่เห็นกูยิงขึ้นไปไหม
ข้างล่างนี่เลยเหรอ
เออลงมาเลยตรงแสงนั่นแหละ
เอ้า ไหนอะ
ไม่ใช่มึงมาปากท่อนี่ก่อนดิมึงวิ่งตามทางมาก่อน
เอาเลย ก็บอกให้กูโดดกูก็โดดเลยดิ
เพื่อนสู้อยู่เนี่ยเอาเรียบร้อย
Guardian down.
กูวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ อ๋อนี่ท่อนี้บ้าเอ้ยกูนึกว่าตรงไหน
เดี๋ยวช่วยคิงก่อน
มาถึงมึงก็ใส่กูเลยนะ มึงไม่ได้เปิด stasis ไอ้สัตว์ใจเย็น
โอ้โคตรพิ้ว เฮ้ยคลาสไฟฟ้ากระเทว่ะ
มาได้ปืนถึงกับกูยิงก่อนเลย ยิง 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 ยิงหมดกระสุนหมดแดดเติมกระสุน ยิง พูดอะไรของกูวะ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย
โอ้โหเหี้ยแม่งมัวแต่ซูมอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เกือบตาย ยิงกระจาย
โอ้หน้ามืดเลย
ยิงหัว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  ขอบ้าง กระจาย
เอาหาย
กระจาย
ตาย
เจอกูต่อยตาย <laughs> ตกใจวิ่งเข้ามาใกล้ขนาดนี้ไอ้บ้า
โอ้โหเหี้ยของบึ้ม
เก็บ
ของ
<laughs> ทางไหนต่อวะเนี่ย
ไปไหนต่อเนี่ย
จบแล้ว
อ๋อ กลับไปที่ยานลงไปที่ท่อเวอร์
Easy.